วัย 26 ปีครับทางด้านของดาวศรีตรัง <laughs> ดูครับดูเคาะไปเรื่อยครับ
แม่ออกอาวุธเยอะจริงๆครับมหาฟาดิลี่ขยันครับ หมัดตัดลำตัวลูกเตะลูกเข่า โอ้จะดึงศอกกลับครับดาว
ดูครับจะเอาลูกไหนครับมาหยุดมาฮา เดินไม่หยุดอยู่แล้วนะครับทางด้านของมาฮาจากโมร็อกโก ครับดาวศรีตรังก็รัวเหมือนกัน
แต่มาแบบรัวๆทีๆเลยครับอาวุธของมาฮา งัดอัปเปอร์คัต แม่แต่ว่าบล็อกดีจริงๆครับ เอาบวกกันแล้ว
ครับ ทั้งบวกทั้งปักครับ ดูมวยเขาต่อยกันครับ ไม่มีหยุดเลยครับดูครับ
แม่งัดศอกซ้ายสวยครับปักศอก แม่แต่ว่ากาดแน่นครับดาวศรีตรังครับเอาโดนลำตัวเข้าไป
ถูกคู่เลยนะครับ เหมือนกันครับดูครับอ้าว นี่ครับเติมไปเรื่อยครับเติมไปเติมไปเติมไปครับ1 2 3 4 1 2 3 4
โอ้โห มาแล้วครับแลกกันครับคนละที แต่ต้องแบบนี้ครับเปิดเกมแลกกันเลยครับ ครับวันนี้ครับเด็ดมวยเดือดครับไม่มีใครยอมใคร กับวันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้ครับสนุกจริงๆครับโอ้โหอ้าว ยับซ้ายเข้าหน้าโอ้โห
โอ้ยบวกเอาครับโดนนะครับมาฮาก็โดนครับ ไม่แต่ว่ามาฮานี่เดินดันไปเรื่อยครับดูครับนี่ครับ ขยันจริงๆครับสาวโมร็อกโกคนนี้ ด้านขวาใต้ตาเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับ ค่อยๆบวมขึ้นมาเรื่อยๆครับโอ้โหดูมาฮาครับ ครับ เคยเสด็จมา ชมมวยไทยที่สนามมวยลุมพินีพระราม 4ครับยุคนั้นครับ เอาครับ1 2 3 4มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านของดาวศรีตรัง พยายามจะกัดฟันบวกครับ โอ้โหสุดมันครับคู่นี้ครับดูครับไม่มีใครยอมใครครับ ใส่กันยับเลยครับ
แม่ชื่อว่าเจ็บนะครับดาวศรีตรังครับแต่ว่าตอนนี้ครับไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่จะโต้คืนครับ ต้องเอาคืนครับมาฮานี่ก็โหอึดจริงๆครับ โดนก็เยอะครับ โต้ก็แยะ
โอ้ดาวศรีตรังก็มาดีนะครับวันนี้ แต่ว่านี่ครับความถี่ของอาวุธครับดูครับ โอ้โหซ้อมอย่าง
เป็นแรกแล้วครับตอนนี้ครับมาฮานี่ก็โดนเยอะนะครับเอาหมัดขวาครับ โต้คืน
โอ้หัวแล้วครับดูครับอ้าวเคาะไปเรื่อยอ้าว อยู่ที่ใครจะเก็บทรงอยู่ที่ใครจะโดนหนักกว่ากันเท่านั้นเองครับ แม่ดู สนุกสนานครับแฟนๆหน้าจอช่อง8ก็มีความสุขแล้วครับดูครับ ทีต่อทีครับ ดูแล้วมีความสุขดูแล้วมีความรู้ ดูแล้วสร้างไซนี้ดูครับแข็งแรงมากนะครับ แต่ว่าอย่างว่าครับมาฮานี่ดูครับ
มาฮาฟาดิลี่ครับโดนนะครับแต่ว่ายังไม่ยุบครับ เดินเบียดเข้าไปอัปเปอร์คัตเข้าเดียว โอ้โหมาฮานี่ก็หน้าตานี่บวมปูดไปเหมือนกันนะครับเจอหมัดของดาวศรีตรังครับ
ต่างคนต่างช้ำนะครับ
For our winner ผู้ชนะจากมุมแดง
เป็นดาวศรีตรังสู้ตายมวยไทยนะครับโอ้โหเร่งเครื่องมาครับเอาชนะคะแนนมาฮาฟาดิลี่ไปได้ครับ